ทำรายการทีวีอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโอกาสได้ไปสัมผัสธรรมชาติ ที่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายปลดปล่อยว่าเวลาสูดอากาศที่ต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าสูดแล้วมันแบบมันเย็นไปจนถึงปอดอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ตัวป่าที่ถือว่าอยู่ไกลแล้วเนี่ยแต่ก็จึงมีมนุษย์ที่เข้าไปอยู่ซึมอยู่ในป่าต่างๆได้เห็นถึงการตัดไม้ทำลายป่า ไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายอย่างเดียวคุณกำลังทำร้ายธรรมชาติอยู่ ก็จะมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับคนในท้องที่เนี่ย ผมก็จะรู้เลยว่าเขาแค่ต้องการจะทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองเท่านั้นอะไรเงี้ยถ้าคุณบอกว่าไม่ให้ผมตัดป่าแล้วจะให้ผมทำอะไรอ่ะ แต่หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ท่านได้ริเริ่มให้เกิดโครงการต่างๆเพื่อที่จะให้รู้และตระหนักถึงประโยชน์ของป่าพระองค์ก็เลยทรงมีโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ขึ้นมาวิธีการง่ายๆของพระองค์ก็คือให้คนในหมู่บ้านนั้นน่ะคิดว่าป่าผืนนั้นเนี่ยเป็นบ้านของเราเองคอยดูแลปัดขี้ฝุ่นให้ดีต่อเติมให้ดีป่าก็จะใหญ่ขึ้นสวยงามมากขึ้นเพราะเราดูแลรักษามันเปรียบเสมือนกับบ้านของเราเองเลย คือพระองค์ทรงเคยตรัสไว้ว่าถ้าพระเจ้าอยู่หัว เป็นน้ำฉันก็จะเป็นป่าเพื่อที่จะคอยดูแลน้ำให้น้ำนั้นคงอยู่ ถ้าไม่มีน้ำก็คงไม่มีป่าในทางกลับกันถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีน้ำ
เพื่อสนองพระราชปณิธานในการรักษาสภาพแวดล้อมไว้ให้ประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ปลูกป่าในหัวใจไทย อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ